ญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาต่อเรื่องหนังสือประวัติของหลวงพ่อปาน แต่ความจริงหนังสือประวัติหลวงพ่อปานเนี่ยอาตมาคิดว่ามีญาติโยมหลายท่านต้องการให้เขียนประวัติตัวเอง ก็เลยคิดว่าประวัติตัวเองจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมาก และประวัติความเป็นจริงที่น่ารู้ก็เป็นประวัติที่สืบเนื่องมาจากหลวงพ่อปานคือเกี่ยวพันกัน เป็นนั้นว่าก็เลยเขียนให้นามว่าหนังสือประวัติหลวงพ่อปาน เอาฟังกันต่อไปแล้วกันไม่ได้เรื่องหรือไม่ได้เรื่องก็ตามใจ เป็นนั้นว่าท่านเจ้าคุณ ท่านเป็นใหญ่มาก คุณผู้หลักผู้ใหญ่ สมัยนั้นแม้พูดเรื่องสวรรค์เรื่องนรกเจ้า อธิบายดีวางท่าทางเป็นคุณนางเรียบร้อยสงบเสงี่ยม <coughs> แต่ถ้าว่าท่าน ตายแล้วลงนรก เป็นอาต่อตอนนั้นว่าท่านมีศักย์ใหญ่ที่เวลา ไปที่บ้านก็ไม่ยอมประเคนของให้ แล้วก็บอกก็ท่านว่าพระห่วยๆแบบนี้ไม่นับถือสู้เด็กตัวเล็กๆก็ไม่ได้อยากหาว่าเราบ้านี่ แล้วก็เลยบ้าต่อซะ แต่ว่าท่านทำเมื่อว่าท่านท่านก็ทำอะไรไม่ได้เพราะบ้านของเรา ตามหนังสือว่าในเมื่อฉัน ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของท่าน ฉันจะไปกลัวอะไรกับท่าน ท่านยายก็ไม่กล้าขัดใจฉัน เพราะท่านยายท่านก็รู้ว่าเราบ้ามาก บ้าพอที่จะขืนใจเพราะว่าถ้าอะไรถ้าไม่ชอบใจและเหตุผลไม่ดี เมื่อทราบข่าวว่าท่านเจ้าคุณตาย ท่านยายท่านก็ไปเยี่ยมศพท่านเจ้าคุณ ท่านก็ไม่ยอมชวนฉันไปด้วย ถ้าชวนฉันก็ไม่ไป เพราะมีชีวิตอยู่ฉันก็ไม่คบอยู่แล้วตายจะไปคบทำไม เพราะว่าเกลียดน้ำหน้ามากเจ้าคุณและเจ้าขุนนั่นก็ไม่มีความหมาย ถ้าไม่ใช่พ่อที่อย่างหนึ่ง นี่เป็นประการหนึ่งในเมื่อไม่ผิด ถ้าผ่านมาเราก็ผ่านไป ท่านดีมาเราก็ดีไป เวลานั้นท่านเป็นพระอันธพาล เราไปนรกได้เราเห็นนรกได้หาว่าเราบ้า เราก็ต้องหาว่าท่านบ้าเหมือนกันเพราะว่าเราไปของเราได้ท่านบ้าไม่เห็นเราบ้าเห็นมันก็ไอ้บ้าเหมือนกัน <coughs> แต่ว่าคนบ้าเห็นนี่ยังไม่ได้ไปนรก แต่คนบ้าไม่เห็นทางนี่ไปแล้วไอ้คนที่ว่านรกไม่มีสวรรค์ไม่มีระวังนะ ไอ้พวกนี้ถ้าไปแล้วก็ไปไม่ได้กลับ อันดับแรกก็ต้องไปลงโลกันก่อน โลกันตานรกไปลงไอ้ที่มันไม่มีก่อนคือลงไปแล้วไม่เห็นอะไรเลยคิดว่าไม่มี มีเพื่อนสัตว์นรกกันเยอะแยะไม่รู้สึกว่ามีนี่พวกที่ว่าไม่มีเนี่ยเขาต้องไปแดนที่ไม่มีก่อน เล่ากันต่อไปตามหนังสือเมื่อท่านอยากจะไปเยี่ยมศพท่านเจ้าคุณ อ่าก็ ก็ไปไปเป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของฉัน นะฉันว่าง นะเวลาที่ท่านย่าท่านยายไปเนี่ย ตอนนี้แต่มาขอว่าตามหนังสือหนังสือฉันก็ฉันดีกว่านะเพราะเป็นเป็นศัพท์สมัยนั้น อตอนนั้นเมื่อท่านยายก็ไม่อยู่ ท่านแม่ก็ไม่อยู่ เป็นนั้นว่าผู้บังคับบัญชาที่ใช้กระบี่ยาสิทธิ์ไม่อยู่ ไปหมด ก็เลยสบายใจว่าง พอว่างก็ไม่มีคนสั่งงานนี่กระบี่ยาสิทธิ์ก็ไม่มีแล้วท่านเก็บ ฉันก็ไปนั่งเล่นที่ชานบ้านนะ ให้บ้านเนี่ยมีหลังคาออกมาแล้วก็มีพื้นเลยหลังคาไปเขาเรียกว่าชานบ้าน เวลานี้เขาเรียกเธอเลิกโทเลตอะไรหมายว่าไอ้ภาษาที่ไม่ใช่ชาวบ้านเขารู้ไม่ไม่อยากพูด ไปนั่งในชานบ้านไอ้บ้านจริงๆอยู่ริมต้นไม้มันอยู่ริมน้ำนะ ก็มีต้นจากที่ปลายสะพานอยู่ต้นหนึ่ง ตอนนั้นฉันไปนั่งที่ใต้ต้นจาก เอากระดานพาดต้นจาก เพราะว่าไอ้ต้นจากต้นนั้นน่ะ ต้นนั้นนะท่านยายท่านปลูกไว้นานต้นมันใหญ่มาก พอเมื่อลมพัดเย็นสบายใจขึ้นนั่งปลายสะพานมีต้นจากมีลำน้ำมันเป็นที่ว่างลมพัดไปมาก็สบายไม่มีใครรบกวนใจกระบี่ยาสิทธิ์ก็ไม่มี เสียงประกาศสิทธิ์ก็ไม่มีเพราะทั้งแม่ทั้งยายไม่อยู่ ก็เลยยังนั่งคิดว่าเอ๊ะ ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณระยำองค์นั้นท่านตายแล้วเนี่ยท่านไปทางไหนนะ คือว่าลืมราชทินานามที่เรียกว่าบรรดาศักดิ์ของท่าน ไม่รู้ว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวสมัยนั้นท่านให้ประทานราชทินานามว่ายังไง ก็ขอให้ตั้งชื่อให้ตัวเองว่าท่านเจ้าคุณระยำ เขาไม่ถูกกันนี่ ว่าเจ้าคุณระยำองค์นั้นน่ะไปทางไหน เดี๋ยวจะต้องไปถามลุงดูก่อน จึงนึกถึงพระพุทธรูปองค์ที่สวยที่ฉัน ที่เคยมาหาฉัน ก็นึกอาราธนาว่าขอ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงโปรด ไม่รู้ท่านเป็นพระพุทธรูปก็เรียกพระพุทธเจ้ากันแหละ แต่ว่าท่านมาเป็นรูปพระสงฆ์ จะใช่หรือไม่ใช่ก็ตามใจแต่คนนึกว่านึกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าที่ยัง ในเวลานี้ข้าพระพุทธเจ้ามีความปรารถนาอยากจะทราบว่าเจ้าคุณองค์นั้นอยู่ที่ไหน ขอได้มีพระมหากรุณาธิคุณแก่ข้าพเจ้าอยากจะเห็น พอนึกถึงท่านก็นึกภาวนาในใจว่าพุทโธพุทโธพุทโธ พอคำที่สามลงไปท่านก็ปรากฏชัดแหมท่านก็ยิ้ม วันนี้สวยจริงๆยิ้มแล้วก็สวยอารามสว่างไปทั่วทิศหมด โอ้มองแล้วสดชื่นเหลือเกิน ใจชื่นบานหรรษา เมื่อเห็นท่านแล้วก็กราบเรียนท่านว่ากราบท่านก่อนแล้วก็กราบเรียน ว่ากระผมอยากจะไปดูนรก ท่านยิ้มอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ฉันก็ พอท่านยิ้มพับ ก็ปรากฏตัวของฉันเองไปปรากฏอยู่บนยอดเขาที่เคยไป นี่ท่านส่งด้วยการยิ้ม เมื่อไปถึงก็นึกถึงท่านลุง ท่านลุงก็มาหาทันทีเหมือนกัน ท่านลุงถามว่าหลาน ต้องการพบลุงทำไมหรือ ยังได้แจ้งยกมือไหว้ท่านนะเคารพท่านท่านดีมาก ตอนนี้ท่านลุงท่านไม่นุ่งเขียวนะ ลืมบอกหนังสือไม่ได้บอกถ้าไม่นุ่งเขียวไม่นุ่งแดง ท่านลุงท่านแต่งตัวเป็นชุดสีทอง เนื้อของท่านเนี่ยรู้สึกว่าใสเหมือนแก้ว ในบางวันท่านก็ใช้เครื่องประดับเป็นแก้วแพรวปริยับ บางวันก็ไม่มีแก้วมีแต่ชุดสีทอง แต่เนื้อท่านใสเป็นแก้วมองไปดูแล้ว แสงทองรัศมีทอง ที่ซ่านออกไปทำให้มองตัวท่านทั้งตัวเหมือนกับทองคำทั้งหมด ความจริงท่านลุงท่านก็น่ารักท่านก็ดีเห็นแล้วยิ้มแย้มแจ่มใส บางครั้งมาถึงก็ลูบหัวลูบหลังหลานงั้นหลานอย่างนี้ หลานคนดีของลุงทำแบบนั้นนะจ๊ะทำแบบนี้นะจ๊ะไอเราก็คนบ้ายอ อธิบายฟังว่าหลานดูนรกแล้วก็จำมันนะหลานนะ อันนี้เขาทำอย่างนี้จึงมาทำอย่างหลานจงอย่าทำนะ แต่ก็มีจุดหนึ่งท่านบอกว่าหลานนะ จะต้องพบกับกรรมอย่างหนึ่ง ในวันข้างหน้าหลานจะต้องฆ่าคนนับร้อย แต่ได้ว่านั่นมันเป็นการจองเวรซึ่งกันและกัน มันไม่เป็นปัจจัยให้ลงนรกแต่ว่าหลานจงทำตนเป็นคนใจดีนะ อย่าทำตนเป็นคนใจร้าย แต่ว่าเมื่อถึงคราวที่จะฆ่ากันเพราะเหตุอันสมควรหนึ่งเขาเป็นโจร สองเขาเป็นข้าศึกของประเทศเราทำเพื่อชาติและทำเพื่อความสุขของประชาชน แต่ว่าลุงไม่ต้องการให้หลานทำอย่างนั้นแต่กรรมมันบังคับแต่เป็นการจองเวรกันนะ แต่ว่าหลานก็จะลืมปฏิปทาความดีของหลานที่มาที่นี่ได้ด้วยกำลังใจแบบไหน หลานจงทำตามนี้ตลอดไปจนถึงมันตายหลานจะปลอดภัยจากนรกแม้ชื่นใจ เดี๋ยวก่อน อ่า ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงตอนลงก่อน นี่มันนอกหนังสือนะนึกขึ้นมาได้ก็บอกเวลานั้นมันป่วยมากเวลาบันทึกหนังสือเนี่ย บอกท่านว่าได้ข่าวว่าพระองค์หนึ่งพระตายองค์หนึ่งเขารับ พระองค์นั้นท่านมีตำแหน่งหน้าที่เป็นเจ้าคุณ ท่านชื่อว่าจุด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 นะเดี๋ยวเขาจะฟ้องฐานหมิ่นประมาท เขามีชื่อว่าอะไร จะบอกชาวบ้าน นี่ ก็จะบอกทำไม ไม่เกิดประโยชน์ไม่บอกให้ก็รู้ไม่ไม่ไม่บอกให้รู้บอกก็ไม่เป็นเรื่อง แต่บอกได้แต่ท่านลุงท่านลุงพอบอกว่าพระตายมาองค์หนึ่งเท่านั้นท่านลุงบอกอ๋อ องค์นั้นน่ะหรือชื่อนั้นน่ะหรือ ท่านลุงท่านทราบทันที ท่านบอกว่าเขาตัดสินแล้วนี่หลาน เพราะว่าการตัดสินเนี่ยมันเป็นการไม่ยากคนหลายคนเขาต้องคอยการตัดสิน แต่คนนี้ไม่มีการคอยมาถึงตัดสินเลย และขณะนี้พระองค์นั้นก็ไปอยู่ในอเวจีมหานรก ถามว่า ถามท่านว่าพระเนี่ยตกนรกด้วยหรือครับ ท่านลุงท่านก็ตอบว่าพระตกนรกเป็นประจำหลาน เพราะว่าพระที่บวชแล้วเนี่ยไม่ทำตนเป็นพระก็ต้องตกนรก ทีนี้ถามนะว่าพระเทศสอนชาวบ้านเรื่องนรกสวรรค์ได้ แล้วก็ทำไมพระต้องตกนรกล่ะครับ <coughs> ท่านก็ตอบว่าก็พระดีแต่สอนชาวบ้าน แต่ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติตามที่ตนสอนเขา บอกให้คนอื่นเขาทำดีแต่ตัวไม่ทำด้วย พระประเภทนี้นะลงนรกทั้งหมดนั่นหลาน และก็มีโทษหนักมาก ฉันอยากจะเห็นท่านนะท่านเจ้าคุณ บอกกับท่านลุงใจนึกว่าเอ๊ะ ท่านเจ้าคุณท่านลงนรกนี่ท่านคงจะมีความสุข เพราะว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ท่าทางท่านเป็นคุณนางเรียบร้อย ฉะนั้นมาที่นรกเวลาที่ท่านเป็นยังมีมนุษย์อยู่ไปไหนเขาก็ปูพรม มีอาสนะชั้นดีมีหมอนขวานมีกระโถนมีน้ำร้อนน้ำชา ถ้ามาในเมืองนรกนี่ในเมืองนรกคุณจะจัดที่เป็นพิเศษเครื่องกินเครื่องอยู่สบายนึกในใจนะ ทีนี้กราบเรียนให้ท่านลุงว่าท่านลุงครับ ก็ผมเห็นอยากท่านอยากจะเห็นท่านเจ้าคุณองค์นั้น ท่านลุงท่านก็บอกว่าได้ที่หลาน หลานต้องการอะไรเนี่ยบอกลุงเธอทุกอย่างลุงพร้อมที่จะทำเพื่อหลาน เพราะหลานเนี่ยเป็นหลานของลุงนะเอ๊ะ ถามว่าท่านเป็นลุงจริงๆเลย ท่านก็ไอตอนนี้ออกไปนอกนิดนะออกนอกหนังสือหน่อย ออกนอกหนังสือเวลานั้นป่วยมากก็รู้เหมือนกันไม่ได้พูดทิ้งไว้ขาด ท่านบอกว่าลุงก็เคยเป็นลุงของหลาน สมัยหนึ่งหลานเคยเป็นพระราชาเมืองหนึ่ง และสมัยนั้น ลุงก็เป็นพี่ชายของบิดาของหลาน แล้วก็พญายมเวลานี้ก็เป็นพี่ชายของหลาน พี่ชายของหลานเวลานั้น เวลานี้พญายมก็ยังถือว่าหลานเป็นน้อง ลุงก็ยังถือว่าหลานเป็นหลาน ลุงมีความรู้สึกว่าที่หลานมาหลานมาหาลุงทุกอย่าง ถ้าอะไรที่หลานต้องการไม่เกินวิสัยของลุงลุงพร้อมจะสงเคราะห์ เพราะลุงเคยอุ้มหลานมาสมัยโน้นแต่เวลานี้ลุงก็ยังอยากอุ้มหลานต่อไป คือการอุ้มไม่ใช่อุ้มกายแต่อุ้มกำลังใจแม้กราบท่านไปที่เท้า กราบไม่รู้กี่ครั้งลุงใจดีจริงๆท่านก็ลูบหัวลูบหลัง สบายท่านแสดงอาการยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักรักท่านมาก พอบอกว่าต้องการจะทราบท่านก็ร่ายเวทปั๊บ วิธีร่ายเวทกันท่านทำไงไหม ท่านยกมือขึ้น นะ ยกมือขึ้นพับ บอกว่าอเวจีมหานรกจงปรากฏกับสายตาของหลานในที่นี้ แต่ความจริงการทำอย่างนั้นไม่ใช่ไปยกอเวจีมา ไอ้สภาวะความเป็นทิพย์น่ะมันก็หลอกตาคนได้เหมือนกัน ว่าต้องการจะเห็นอะไรมันก็เห็นใกล้ทั้งหมดสภาวะความเป็นทิพย์ไม่มีอะไรหนัก นี่ตอนนั้นเราเป็นโง่ลุงท่านก็เลยต้องเล่นกลให้ดู พอท่านทำเท่านั้นก็ปรากฏว่าภาพอเวจีมหานรกก็มาอยู่ติดกัน เหมือนกับอาตมาเนี่ยไปยืนอยู่ที่ปากขุมนรก แต่ความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ภาพมันหลอนว่าเรายืนอยู่บนภูเขา ฉันเห็นท่านเจ้าคุณฉันก็จำได้ ภาพของท่านที่ปรากฏเป็นดังนี้นะเอาตอนหนังสือละ หนึ่ง ยืนกลางแขน มีหอกปักจากเพดานเหล็กเพดานก็เป็นเหล็กสี่ด้านนะ คือว่าสี่ด้านเป็นเหล็กและข้างบนข้างล่างก็เป็นเหล็กเป็นหกด้าน และเป็นเหล็กแล้วไฟเป็นเหล็กไฟร้อนแดงโชนไฟพุ่งมาเป็นละออง มีหอกออกมาจากข้างล่างข้างบนตรึงก็ไอ้ด้านหกด้านของเหล็กน่ะ อย่าอธิบายมากเลย <coughs> หวังว่าพอเข้าใจ ฉันเห็นเจ้าคุณก็จำได้ภาพของท่านที่ปรากฏอยู่หนึ่งยืนกลางแขน มีหอกปักจากเพดานเหล็กด้านบนปักติดอยู่ที่มือทั้งสองของท่าน ปลายด้ามหอกติดเพดาน หัวหอกติดพื้นเหล็ก ด้านล่างก็เป็นพื้นเหล็กเหมือนกัน สองหอกปักด้านหน้า ด้านหลังด้านข้าง ตรงหัวสลับกัน ส่วนหอกทั้งด้านปลายและด้าม ตรึงติดกำแพงร้อยตัวทั้งหมดขยับไม่ได้เลย อืมใช่ไหม เป็นร้อยสบายสบายขยับก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวก่อนไปถึงตอนไหนอ่ะนี่เกิดพลิกหนังสืออ้าว จะเกิดพลิกหนังสือผ่านไปได้สวยสวยแล้ว <coughs> เปิดหนังสือปั๊บเปิดไปสองใบ แล้วก็อีกตอนหนึ่งท่านบอกเรื่องหอกนี่ก็ขอไม่จะพันไม่พันนานะ เป็นว่าปากยึดจงขยับขยื่นไม่ไหวก็แล้วกัน ยังได้กราบเรียนถามท่านลุงว่าท่านลุงครับ ท่านเจ้าคุณองค์นี้นะมีโทษอะไรหรือครับ จึงมีหอกปักตรึงแล้วก็มีเปลวไฟละเอียดร้อนมาก รู้สึกว่าจะร้อนกว่านรกทุกขุม นะ แล้วไฟพุ่งมาทุกด้านทั้งสี่ทิศทั้งล่างบนเผาตัว ตลอดเวลา จนกระดูกแดงเหมือนกับเด็กที่สุกแล้ว ท่านลุงจึงได้บอกว่า อาลุงจะไม่บอก ให้อ้าวเดี๋ยวก่อน ท่านลุงจะเอางี้นะท่านบอกว่าลุงนะจะไม่ยอมบอกนะ ลุงจะให้พระองค์นั้นมาบอกเองดีกว่า เอางี้ดีไหม ก็กราบเรียนกราบท่านลุงขอบคุณท่านบอกดีครับ ผมอยากจะรู้จากปากของท่านเองแต่ว่าท่านลุงบอกผมก็เชื่อครับ เพราะว่าท่านลุงไม่เคยปกปิดอะไรผมเลย <coughs> ท่านก็เลยบอกว่าอย่าเลยหลานมันเป็นวิธีหนึ่ง ที่เราจะมีความมั่นใจว่าถ้ารู้จากเขาเอง เป็นการสอบสวนว่าที่เมืองนรกก็ดีสวรรค์ก็ดีพรหมก็ดีไม่มีคนโกหก ถ้าเขาทำอะไรดีหรือจะชั่วเขาเขาก็รับตามความเป็นจริงทุกอย่าง เดี๋ยวต่อมาท่านลุงก็บอกชี้มือนะ บอกนายนิยบาลบอกนี่ เธอเอาคนนั้นขึ้นมาเขาไม่เรียกพระหรอก เขาไม่ใช่เรียกพระเนี่ยเขาเรียกคน แต่ความจริงไม่เรียกคนท่านบอกเธอจงเอาสัตว์นรกตนนั้นขึ้นมา ตัวนั้น เห็นไหม เป็นพระตายไปแล้วไปเป็นสัตว์นรกเขาไม่เรียกองค์เขาไม่เรียกองค์เรียกตัว นี่พระที่ โอ้อย่าพูดไปเลย ญาติโยมดูตามชอบใจก็เลยกัน พอท่านลุงเรียกก็ปรากฏว่านายนิบาลก็สั่ง พอสั่งเครื่องพันธนาการก็หลุดเมื่อหลุดแล้วก็ขึ้นมา ไฟที่ติดตัวท่านก็ดับ ร่างกายเป็นปกติท่านก็ขึ้นมา ท่านเห็นฉันเข้า ท่านก็กล่าวขออภัย ในตามศัพท์หนังสือนะ ท่านลุงบอกว่าการขออภัยขณะนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์ เพราะโทษที่เหยียดหยามผู้ทรงฌานถูกตัดสินแล้ว โอ้โห แต่บอกโทษที่เหยียดหยามผู้ทรงฌานถูกตัดสินแล้ว ตอนนี้อาตมาก็สงสัย ถามท่านลุงว่า ถามว่าท่านลุงครับ ที่ท่านลุงว่าผู้ทรงฌานนั้นหมายถึงใคร ใครเป็นผู้ทรงฌานครับ ท่านลุงก็บอกว่าอ้าวก็หลานไงนะ หลานนั่นแหละเป็นผู้ทรงฌาน แต่ตอนนี้ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโปรดทราบนะ ว่าตอนนั้นอาตมาเป็นเด็กอายุสิบสองเป็นผู้ทรงฌาน เวลานี้อายุเกือบจะเจ็ดสิบปีแล้วฌานเชิญพังไปหมดแล้วเวลานี้ไม่มีฌาน ฌานมันเก่ามันผุมันพังไปแล้วอย่าไปนึกว่าเป็นผู้ทรงฌานนะนั่นเป็นสมัยเด็กไม่ใช่สมัยนี้ สมัยตอนโตมาสร้างความระยำหนึ่งเจ้าชู้ สบายมากเรื่องเจ้าชู้นี่ ไม่มีอะไรหนักเลย สอง โจร สามข้าศึกของประเทศ ถ้าโอกาสมีอะไรจัดการเด็ดขาด ทำไม่พูด ทำแล้วไม่ต้องพูดความระยำนี้ทั้งหมดฌานมันคงพังไปเวลานั้นแล้ว เวลานั้นเวลานี้คงจะไม่มีอะไรมีหรือไม่มีก็ไม่ได้สนใจช่างมัน เป็นนั้นว่าจงอย่าคิดว่าเวลานี้อาตมาเป็นพระผู้ทรงฌาน จงเข้าใจว่าเรื่องของฌานสมาบัติเป็นสมัยเด็กอายุสิบสองปี เวลานี้ไม่เกี่ยว เป็นนั้นว่าคำว่าฌานเนี่ยตอนนั้นอาตมา ไม่รู้เรื่องเลย ทำไปเห็นพระได้มาได้ก็หมดแล้วไอ้ฌานในเชิญไม่มีใครก็บอกไม่รู้ว่ามันเป็นไงกันหมด ในเสียว่าคำนี้ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันคิดว่าเมื่อฉันจะมา ฉันเดินไปที่บ้าน ไปที่สะพาน ติดกับชาน ฉันเอากระดานพาด กับก้านของต้นจาก เพราะว่าเหตุนี้กระมังที่เขาเรียกกันว่าชาน นะไอ้ชานคือนอกชานบ้าน นอกไปก็วางกระดานไอ้กระดานเอากระดานไปวางบนต้นจากเขาอาจจะเรียกชานก็ได้เป็นชั้นหรือชาน แต่ก็เป็นการบังเอิญที่ฉันก็ไม่ได้ถามเรื่องนี้กับท่านลุงท่านในตามหนังสือนะ ท่านลุงท่านก็บอกให้ท่านเจ้าคุณ เจ้าคุณนรก ขอให้ชื่อใหม่นะว่าเขาเรียกท่านเจ้าคุณนรก บอกเรื่องที่ตนทำผิดมาตายแล้วลงอเวจี ท่านเจ้าคุณก็จึงได้บรรยายตามบรรยายความตามไทยเสด็จญาติให้ฟังดังนี้ หนึ่ง เมื่อบวชแล้วไม่สนใจในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และก็ไม่ได้เจริญสมถภาวนา และวิปัสสนาวิปัสสนาภาวนาไม่เคยสนใจ มีความผิด ผิดความหมายของพระ ด้วยพระเป็นสรณะคือว่าเป็นที่พึ่งอันดับหนึ่ง ในสามระดับหมายพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งอันดับหนึ่งในสามระดับ เมื่อทำตนไม่สมควร กับสมณะวิสัยจัดเป็นความผิด คือเป็นคนลงเป็นคนลวงโลกหลอกลวงชาวบ้านว่าตนเป็นพระ เอาเปรียบชาวบ้าน เห็นไหมบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ท่านบอกมาเลยว่าพระที่บวชเข้ามาแล้วต้องหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์มีฌานสมาบัติมีวิปัสสนาญาณ จึงจะพ้นนรก ฉะนั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมั่นใจได้ว่าพระองค์ไหนไปอบรมโยม แสดงว่าพระองค์นั้นมีศีลบริสุทธิ์ มีฌานสมาบัติมีวิปัสสนาญาณดี โยมถามเรื่องนรกสวรรค์นิพพานท่านได้ทันทีเลยไม่ต้องรอ เวลานี้พิสูจน์กันได้แล้วเด็กเขายังทำได้พระทำไม่ได้ไม่มีหรอกโยม เวลานี้พระท่านดีทุกองค์แหละ นะ สอง ศึกษาพระปริยัติธรรมแล้วไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามธรรม ทำตนเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีมานะทิฏฐิคิดว่าตนเป็นคนดี มุ่งเอาความรู้ไปสอนชาวบ้าน เป็นทางหาทรัพย์สินให้เกิดแก่ตน และก็ไม่เคยนำทรัพย์นั้นไปสงเคราะห์ในส่วนสาธารณประโยชน์ หรือว่าบำรุงพระพุทธศาสนา เอาไปซื้อที่ดินซื้อทองให้กู้ อันเป็นวิสัยของฆราวาส พระท่านห้ามไม่ทำแต่ฝืนทำ เอก็พระที่ได้ปริญญาแหละ ที่ได้ปริญญาแล้วเห็นว่าเขาในเด็กๆเขาได้มโนยิทธิ เขาบอกว่าไปสวรรค์ไปพรหมได้ท่านก็บอกว่า ถ้าไปสวรรค์ได้แล้วเสียกลงมาเมืองมนุษย์ทำไมทำไมไม่ค้างอยู่ที่นั่นล่ะ พระอย่างนี้ลงนรกขุมไหนเนาะ พวกปริญญานรกไม่มีหรือเปล่าเนาะ เมื่อสาเมื่อมีทรัพย์มีความทะเยอทะยานอยากได้ยศ เมื่อมียศแล้วก็เมายศคิดว่าตัววิเศษ แม้แต่ผู้ทรงฌาน ท่านพูดแล้วต้องก็ชี้มาที่ฉัน ยังกล้าคัดค้านแล้วก็เหยียดหยาม เป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง นี่เป็นความผิดข้อที่สาม นี่ความผิดข้อที่สี่ในฐานะที่ท่านเป็นพระทรงสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะสมัยนั้นพระราชาคณะ ไม่มีสะพรั่งมันดอกเห็ดแบบสมัยนี้หายาก ใครเป็นพระครูหรือเจ้าคุณ ศักดิ์ศรีนะใหญ่มากน่าดู คุณยายหาอ่านะ เจ้าคุณนี่หายาก เหมือนกับหาอะไรโหอุตพิษ และก็มีพิษมาก พระเจ้าคุณนี่หายากนะเหมือนหาหัวอุตพิษและก็ที่มีพิษมาก เพราะว่าจะไปที่ไหนก็ต้องต้อนรับ กันอย่างเป็นเจ้า แต่เจ้าไม่มีศาลนะเขาเรียกว่าท่านเจ้าสมัยนั้นเจ้าคุณนะ แล้วเมื่อเป็นพระมีศักดิ์ใหญ่อำนาจก็ต้องใหญ่ครองความเป็นใหญ่ไว้มาก ลูกน้อยตั้งลูกน้องใต้บังคับบัญชาก็มากใครอยากจะได้ยศตำแหน่งก็ต้องเสียสตังค์ นี่ตอนนี้รีบหน่อยเพราะจังหวะจะหมดไปซะแล้วเวลาจะหมด เงินต้องเอ่อต้องจ่ายเงินมาตามอัตรา ของแต่กล้าใหญ่ ต้องนิมนต์เทศติดเงินก้อนใหญ่ๆ เวลามาขอยศก็ขอตำแหน่งเนี่ยขอยศขอตำแหน่งก็ต้องหาพานมาประเคน นะ มีแบงค์ใบใหญ่ๆ ท่านก็เลยกลายเป็นพระมหาเศรษฐีใหญ่ มีลูกหนี้ใหญ่ๆคือมีเงินให้กู้มากๆมีทองจำนำมีทองจำนำเส้นใหญ่ๆคือรับจำนำ รับจำนำทองเส้นใหญ่ๆนะมีกระเป๋าใส่เงินใบใหญ่ๆแล้วก็เลยตกนรกขุมใหญ่ๆมีความทุกข์ทรมานใหญ่ๆรวมความแล้วท่านก็เป็นพระใหญ่ๆหลอกลวงใหญ่ๆเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ๆตกนรกขุมใหญ่ๆสมวาสนาบารมีความที่ท่านเป็นใหญ่ แล้วก็เลยมีทุกข์ทรมานใหญ่ๆวันนี้ว่ากันทั้งเรื่องใหญ่จบกันดีกว่าเวลาหมดนะ จะว่าถึงโทษต่อไปก็ไม่ได้แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาหมด ในเวลาของสถานีจะเลยไปสำหรับวันนี้อาตมาก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี